สวัสดีครับ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Philosophy Unveiled พอดแคสต์ที่เราจะสำรวจลึกลงไปในความคิดของมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบปรัชญา หรือเพิ่งเริ่มต้นการเดินทางในโลกแห่งปรัชญา เราหวังว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโลกนี้ในมุมที่แตกต่างออกไป ดนตรีมีมนต์ขลังบางอย่าง มันมีพลังที่สามารถยกเราออกมาจากตัวเอง ยกเราออกมาจากชีวิต ไปสู่ที่ไหนกันล่ะ คำตอบคือสถานที่ที่ปราศจากอัตตา และไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากดนตรีและชั่วขณะนั้นๆ คุณเคยสังเกตไหมว่าภาษาที่เราใช้พูดถึงดนตรีนั้น บางครั้งก็แทบจะเหมือนกับเวลาที่พูดถึงศาสนา มันเป็นสิ่งที่ยากจะบรรยาย มันให้ความรู้สึกของอะไรสักอย่างที่ยิ่งใหญ่ และอะไรสักอย่างที่ทำให้เราลืมตัวตนของตัวเอง และมันก็ยากยิ่งที่จะอธิบายในแง่ของธรรมชาติ หรือวิวัฒนาการแบบล้วนๆ ทั้งหมดที่ว่ามานี้เป็นสิ่งที่อาร์ทัวร์ โชเปนเฮาเออร์รู้ดีเป็นอย่างที่สุด และเขาก็เขียนงานเกี่ยวกับแง่มุมที่เร้นลับและเหนือธรรมชาติของประสบการณ์ดนตรีเอาไว้มากมาย ศิลปะส่วนใหญ่มักมีอย่างน้อยก็ส่วนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของอะไรบางอย่าง รูปวาด รูปถ่าย หรือรูปสลักมักอยู่ในรูปของบางอย่างหรือบางคน นิยาย หรือภาพยนตร์ มักเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง และแม้แต่บทกวีก็ยังดำเนินไปด้วยการใช้อุปมาอุปไมยและสัญลักษณ์ แต่ดนตรีเป็นตัวแทนของอะไรล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเวลาที่นักประพันธ์หรือนักดนตรีเริ่มแต่งเพลง จุดมุ่งหมายของพวกเขาคืออะไร เกี่ยวกับเรื่องนี้ Schopenhauer เขียนว่า ดนตรีค่อนข้างจะต่างออกไป เราไม่เจอสำเนาของมันในนั้น ดนตรีเป็นสิ่งที่เป็นตัวของมันเอง ดนตรีเป็นสิ่งที่มีเพื่อดนตรีเอง สำหรับ Schopenhauer ดนตรีไม่ได้เป็นตัวแทนของสิ่งใดๆเลยบนโลกนี้ แต่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงโครงสร้างของการมีอยู่ของเรา มันแสดงออกถึงพลังงานชีวิตที่มีพลวัต ดิ้นรนต่อสู้ และพยายามไขว่คว้า Schopenhauer เรียกสิ่งนี้ว่าเจตจำนง ดนตรีก้องกังวานในวิญญาณของเรา เพราะมันคือการแสดงออกของสุนทรียภาพของธรรมชาติมนุษย์ที่งดงามและสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่แค่ธรรมชาติของมนุษย์เท่านั้น แต่ยังแสดงออกถึงธรรมชาติของทุกสิ่ง ซึ่งล้วนมีเจตจำนง Schopenhauer เชื่อว่าที่ tonal resolution หรือการคลี่คลายแบบอิงกุญแจเสียง เช่น perfect cadence ที่เป็นจุดพักวรรคเพลงที่มีการดำเนินคอร์ดจากคอร์ด 5 สู่คอร์ด 1 เป็นสิ่งที่ฟังรื่นหูมาก ก็เพราะมันสื่อถึงการดิ้นรนต่อสู้ของเจตจำนงของเรา resolution ของเพลงจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี พอมาถึงตรงนี้ Schopenhauer ก็ดูคึกไปซะหน่อย เขาถึงขั้นเสนอว่าแต่ละส่วนของเสียงประสาน4แนวของดนตรีสะท้อนให้เห็นถึงแต่ละส่วนของโลก โดยเสียงเบสสื่อถึงโลกแห่งธาตุตลอดจนพลังงานวิทยาศาสตร์อย่างแรงโน้มถ่วง เสียงเทนเนอร์สื่อถึงอาณาจักรพืช เสียงอัลโต้สื่อถึงอาณาจักรสัตว์ ส่วนเสียงโซปราโนซึ่งเป็นทำนองเพลง สื่อถึงอิสรภาพที่ไร้ขีดจำกัด และเจตจำนงแห่งการตื่นรู้ของมนุษย์ สำหรับ Schopenhauer แล้ว ดนตรีเป็นทุกอย่างจริงๆ หากเชื่อตาม Schopenhauer สิ่งที่เราควรทำคือละทิ้งอัตตาและความเป็นปัจเจกเพื่อดนตรี แล้วเราจะได้กลายเป็นบริวารผู้บริสุทธิ์และปราศจากเจตจำนง ซึ่งได้เพลิดเพลินกับสันติภาพที่แสนสุขและไม่มีวันถูกทำลาย ดนตรีคือทางออกให้เราสามารถหนีจากเจตจำนงของตัวเองได้ เพราะดนตรีช่วยสลายอัตตา มันสามารถพาเราไปยังสถานที่ที่สูงส่งกว่าความสุขได้ ตัวผมเองนะครับก็เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องดนตรีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนป.3 นะครับที่ได้เรียนกีตาร์คลาสสิกเนาะ แล้วก็สงสัยอาจารย์ที่เรียนคงเห็นแววเลยไปให้เล่นเบสนะครับก่อนที่จะขยับขยายความสนใจของตัวเองไปที่กีตาร์ไฟฟ้าไปที่กลองหรือว่ากีตาร์อะคูสติกทั่วไปนะครับแต่เห็นแบบนี้ก็ใช่ว่าผมจะเป็นคนที่ กล้าแสดงออกตั้งแต่เด็กนะครับจริงๆ ถึงผมจะเล่นเครื่องดนตรีต่างๆมากมายแล้วก็มีโอกาสขึ้นไปแสดงบนเวทีเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ความกล้าแสดงออกของผมเพิ่มมากขึ้นเลยนะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมการที่คนคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งที่ขึ้นไปแสดงบนเวทีออกจะบ่อยถึงไม่ได้มีความกล้าแสดงออกขนาดนั้นในทางวิทยาศาสตร์เองหรือว่าในทางจิตวิทยาเนี่ยเขาก็ได้มีคำอธิบายไว้นะครับว่ามันอาจจะเป็น pressure หรือว่า perfectionist เนาะ เป็นแรงกดดันที่เกิดจาก high expectation ความคาดหวังที่สูงนะครับทำให้เด็กเนี่ยไปโฟกัสอยู่กับการกลัวความผิดพลาดแทนที่จะกลายเป็น enjoy กับ experience ที่ได้รับนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็อาจจะ develop กลายเป็น fear of failure ไปเลยนะครับหรือว่ากลัวการล้มเหลวกลัวความผิดพลาดต่างๆไปเลยหรือว่าจะเป็นข้อที่2นะครับคือการ lack of internal validation เราคงเคยเห็นรูปแบบการสอนลูกในทุกวันนี้นะครับที่เฮ้ยถ้าลูกทำอะไรดีเนี่ยเปลี่ยนจากการชมว่าเก่งมากให้กลายเป็นเก่งยังไงอะไรคือสิ่งที่ดีอะไรคือสิ่งที่พ่อแม่ชอบเนื่องจากว่าบางทีการชมว่าเก่งมากเนี่ยมันเป็นเหมือนการ validate จากคนภายนอกนะครับเป็นการได้รับการยอมรับและกันจากคนภายนอกแต่ภายในตัวเขาเองเนี่ยเขาอาจจะลืมที่จะยอมรับตัวเองไปนะ เลยทำให้ไม่สามารถรู้สึก achievement แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองได้หรือว่าจะเป็นข้อที่3ครับการเปรียบเทียบนะครับแล้วก็การแข่งขันจริงอยู่ที่การแข่งขันเนี่ยบางทีบางคนที่ชอบการแข่งขันเนาะมันทำให้เราได้ผลักดันตัวเองก้าวไปข้างหน้าพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นไปทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเก่งขึ้น แต่ในกับเด็กบางคนเนี่ยมันอาจจะทำให้เด็กรู้สึกว่าฉันดีไม่พอ พอฉันเริ่มเปรียบเทียบคนอื่นพอได้ยินพ่อแม่เปรียบเทียบกับคนอื่นให้ฟังพอเห็นเพื่อนในชั้นเรียนเดียวกัน กลายเป็นว่า ทำไมฉันไม่เก่งวะ ทำไมฉันถึงสู้เขาไม่ได้ กลายเป็นมุมมองเขาเปลี่ยนไปเลยนะครับงั้นการที่มันเกิดการแข่งขันขึ้นการที่มีการเปรียบเทียบคนอื่นๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีถ้าถูกเชฟหรือถูก environment ด้วยสิ่งที่ดีนะครับจินตนาการก็ได้ครับว่าถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่คุณครูมาบอกว่าเฮ้ยทำไมเธอไม่เก่งสู้เขาได้เลยเนี่ยเขาไปถึงไหนกันแล้วทำไมเธอยังอยู่แค่นี้ ก็อาจจะเป็นครูอีกคนหนึ่งนะครับที่บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราไปด้วยกันตรงไหนที่รู้สึกว่ายากเนี่ยบอกครูได้เลยเดี๋ยวครูช่วยแล้วรับรองเลยว่าเราก้าวไปพร้อมกันกับเพื่อนทันแน่นอนนี่เป็นแค่ปัจจัยเดียวนะครับยังไม่รวมปัจจัยแวดล้อมอื่นๆอีกนะ งั้นจะเห็นได้เลยว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยต้องโตมาพร้อมความเสี่ยงในการที่จะพบเจอกับ negative feeling หรือ negative emotion เนี่ยมากน้อยแค่ไหน ข้อที่4ครับ การขาดที่พึ่งทางใจ ในหลายๆครั้งนะครับยิ่งในทุกวันนี้เนาะเราคงจะเห็น awareness เนาะการตื่นรู้ของโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับหรือภาวะซึมเศร้าเฉยๆก็ได้นะหรือว่าความเครียดความกดดันต่างๆไม่ว่าในสถานที่ทำงานในครอบครัวหรือในกลุ่มเพื่อนกันเอง ในสมัยเนี้ยมันเริ่มมีการตื่นรู้ของสิ่งนี้แล้ว เด็กๆเองเนี่ยเขาก็เจอสภาวะแวดล้อมแบบเดียวกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เขาอาจจะรู้สึกเศร้าบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆก็ได้นะครับแต่พอวันเวลาผ่านไปมันทับถมทับถมทับถมหนักขึ้นเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นปมที่แน่นหนามากจนคลายได้ยากในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้นะครับข้อที่5ครับ ประสบการณ์ที่แย่ๆครับผม ใครบอกว่าโอ้ยคนเราแป๊บเดียวก็ลืมแล้วโอ้ยเด็กๆแป๊บเดียวก็ลืม เด็กๆอาจจะลืมในความทรงจำนะครับแต่ว่าร่างกายของเด็กๆหรือร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้ลืมนะครับ มันยังคงแฝงอยู่ในส่วนบางส่วนในร่างกายส่วนบางส่วนในสมองอยู่เสมอ แล้วมันก็จะสะท้อนออกมาเนี่ยเมื่อมันเกิดบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน หรือบางทีเนี่ยก็ฝังลงไปในจิตใต้สำนึกด้วยซ้ำนะครับอย่างซิกมุนด์ฟรอยด์เนี่ยเขาก็เคยบอกว่าคนส่วนใหญ่มักจะฝันถึงการทำข้อสอบ บางทีเวลาเจอช่วงเวลาที่แย่ๆในชีวิตนะครับคนเหล่านั้นเนี่ยก็มักจะฝันถึงการทำข้อสอบการนั่งอยู่ในห้องเรียนการเผชิญกับการโหยความเครียดความกดดันในการทำข้อสอบ เหตุผลเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเวลาเราเจอเข้ากับ บางอย่างที่เราแก้ไขไม่ได้เนาะสิ่งนี้ครับมันไป associate หรือมันไปเกี่ยวข้องกับความรู้สึกเมื่อเรายังเยาว์วัยนะครับที่เราต้องนั่งทำข้อสอบในห้องเรียนเนาะโอ้โหข้อสอบมันยากซะเหลือเกินไม่รู้จะตอบอะไรเลยเครียดแล้วเครียดอีกนะครับงั้นจะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าวันนั้นเราเครียดขนาดไหนในการทำข้อสอบให้มันผ่านมาได้ แต่ร่างกายเราไม่เคยลืมครับและเมื่อเราไม่รู้ตัวนะครับจิตใต้สำนึกก็พาเราย้อนกลับไปในความรู้สึกแบบเดียวกันเพราะว่าความฝันของเราเนี่ยเป็นการบ่งบอกถึงจิตใต้สำนึกได้เป็นอย่างดีเลย งั้นถ้าคุณผู้ฟังเจอความฝันอะไรมาเนี่ยไม่แน่นะครับว่าความฝันเหล่านั้นนะอาจจะเป็นตัวสะท้อนปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นอยู่บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูไม่ relate หรือเกี่ยวข้องกันเลยอย่างคุณอาจจะฝันถึงบ้านญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคยไปอยู่ตอนเด็กๆซึ่งซิกมุนฟอยนะครับเขาได้บอกว่าในหลายๆครั้งเนี่ยมันเป็นตัวแทนของที่พักเนาะความอบอุ่นมันเป็นสิ่งที่เมื่อคุณไปทุกครั้งเนี่ยคุณรู้สึกปลอดภัยทีนี้เมื่อเราอาจจะเจอกับสภาวะแวดล้อมรอบนอกที่อันตรายแล้วก็โอ้โหรู้สึกไม่สบายใจเนี่ย พอคุณฝันถึงอยู่ที่นั่นเนี่ยมันก็เหมือนคุณเข้าไปหลบภัยในพื้นที่ safe zone ของคุณเอง นั่นเองครับผมและข้อสุดท้ายที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้นะครับก็คือการที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจในชีวิตของตัวเขาเอง เราจะเจอในหลายๆทีนะครับที่เด็กเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลยขาดความกล้าไปเพราะว่าทุกครั้งที่เขาจะทำอะไรเนี่ยเขาต้องหันไปหาพ่อหาแม่ก่อนว่าเฮ้ยผมทำสิ่งนี้ได้จริงๆใช่ไหมครับผมทำสิ่งนี้แล้วผมจะไม่โดนว่าโดนดุใช่ไหมครับ หรือมันรวมไปถึงการที่เด็กโดนบังคับให้ perform ด้วยนะครับถ้าเด็กโดนบังคับให้ขึ้นเวทีเฮ้ยทำสิลูกสิ่งนี้เป็นสิ่งดีนะ จนเขาฝืนตัวเองเกินไปเนี่ยก็รวมอยู่ในข้อนี้ด้วย หรือแม้กระทั่งการที่เขาเองไม่มีโอกาสได้พูดถึงสิ่งที่เขาคิดออกมาเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่กล้าพูดออกมาว่าเฮ้ยเขาไม่ชอบสิ่งนี้นะ มันก็เป็นแรงกดดันที่เก็บอยู่ในลึกๆของเด็กเหมือนกันนะครับและเหตุผลที่ผมพูดถึงเรื่องนี้มาอย่างยืดยาวนะครับก็เป็นเพราะผมเชื่อว่าการที่เรามีใครคนหนึ่งที่พร้อมจะรับฟังเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย มีแรงก้าวเดินต่อไปได้เลยนะครับ มีคำพูดจากนักปรัชญาคนหนึ่งครับที่ว่าการได้ยินคือการเข้าใจ แต่การฟังเนี่ยคือการเชื่อมโยง ดนตรีนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ใช่แค่เข้าใจนะแต่ยังทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่นได้อย่างลึกซึ้งอีกด้วย การที่ผมร้องเพลง จริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่เพราะผมชอบร้องเพลงนะ หรือไม่ใช่เพราะว่าผมร้องเพราะอยากจะฟังเสียงตัวเองหรือเพราะอยากจะร้องให้คนนั้นฟังอยากจะร้องให้คนนี้ฟังนะครับ แต่มันอาจจะเป็นการที่ผมเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกฟังอยู่ รู้สึกว่ามีใครบางคนเนี่ย เข้าใจตัวตนของผมจริงๆเข้าใจว่าผมต้องการจะสื่ออะไรให้เขาฟัง และมันทำให้ผมรู้สึกสบายใจที่มีคนที่พร้อมจะรับฟังเรา ผมเชื่อนะครับว่าคนทุกคนเนี่ย ควรที่จะได้รับการรับฟัง เพราะการที่เราถูกฟังเนี่ยเป็นหนึ่งในความต้องการพื้นฐานทางจิตใจของมนุษย์เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือการสื่อสารธรรมดาธรรมดานะครับแต่มันคือการยอมรับความรู้สึกความคิด และตัวตนของเราอย่างแท้จริง มีงานวิจัยมากมายนะครับที่บอกว่าการที่เรารู้สึกว่ามีคนฟังและเข้าใจสิ่งที่เราพูดเนี่ยสามารถทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นได้นะครับมันช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าได้เลยนะถึงขั้นที่เขาวิจัยกันเลยนะครับว่าการได้รับการรับฟังและเข้าใจเนี่ยสามารถลดระดับฮอร์โมนความเครียดหรือว่าคอร์ติซอลในร่างกายนะครับทำให้เรารู้สึกสงบและผ่อนคลายแต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็ไม่ได้ต้องมานั่งร้องเพลง cover เหมือนผมนะครับยังมีวิธีอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น 1 การเขียนครับผมสำหรับหลายๆคนเนี่ยการเขียนก็เป็นวิธีที่ทรงพลังมากเลยนะครับในการที่จะรู้สึกว่าถูกฟัง ทั้งที่เราอาจจะเขียนให้ตัวเองก็ได้นะครับเราอาจจะลองขยับไปเขียนบทความบนโซเชียลเขียนเป็น blog post สิ่งเหล่านี้นะครับล้วนทำให้คุณได้สื่อสารกับความคิดของตัวเอง และอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกถูกฟังมากขึ้นก็ได้หรือข้อ2ครับการใช้ศิลปะครับผม เรียกได้ว่าเป็นวิธียอดฮิตในการแสดงออกเนาะไม่ว่าจะเป็นภาพวาดภาพถ่ายหรือกราฟิกก็ดีนะครับทั้งหมดเนี่ยสามารถเรียกว่าถ่ายทอดความรู้สึกหรือเป็นการ express อารมณ์ก็ได้นะออกมาได้ดีเลยทีเดียวและอีกหนึ่งวิธีครับก็คือการขยับร่างกายครับผมไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเนาะไม่ได้จำเป็นต้องเต้นอย่างเดียวนะการแสดงการเล่นกีฬาเนี่ยนับทั้งนั้นนะครับซึ่งถ้าเราเชื่อมโยงกับ EP ที่แล้วนะครับที่เราพูดถึงการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าใน EP นี้เนี่ยการที่คนบางคนถูกรับฟังเนี่ย มันดีขนาดไหน งั้นทำไมเราถึงจะไม่มี empathy ต่อคนอื่นใช่ไหมครับ มีคำกล่าวหนึ่งครับของ Stephen Covey ครับที่ว่า most people do not listen with the intent to understand they listen with the intent to reply ซึ่งพอแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ฟังเพื่อเข้าใจนะครับแต่เขาฟังเพื่อที่จะตอบกลับครับผม ความสามารถในการฟังอย่างแท้จริงเนี่ยเป็นศิลปะที่หาได้ยากนะครับแต่มันสามารถฝึกฝนได้นะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ของคนสองคนหรือว่าคนหมู่มากนะที่จะสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความเข้าใจแล้วก็ความรักที่มันมากขึ้นได้นั่นเองครับผมซึ่งถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่รู้จะคุยกับใครเลยบางเรื่องก็คุยกับคนใกล้ตัวไม่ได้จริงๆทุกวันนี้นะครับมีแอปพลิเคชันมากมายนะครับแล้วก็มีองค์กร NGO มากมายด้วยนะที่ทำเรื่องนี้นะครับอย่างผมเองเนี่ยก็เป็นผู้ให้คำปรึกษาและการอยู่ในแอปแอปหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Sing Advisor นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถจองเวลาเพื่อคุยกันจองเวลาก็ขึ้นอยู่กับว่านานแค่ไหนเนาะครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงเพื่อให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ระบายสิ่งที่ต้องการจะสื่อแบบที่ไม่มีใครจัดเลยนะครับเรียกได้ว่าเราจะได้ปลดปล่อยสิ่งที่ตัวเองคิดออกมา บางทีนะครับเราอาจจะไม่ได้ต้องมีทางออกก็ได้นะแต่การที่เราได้ระบายมันออกมาการที่เราได้ปลดปล่อยและการที่เราได้ถูกฟังเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆแล้วและไม่แน่นะครับไม่แน่นะทางออกมันจะมาของมันเองครับเมื่อเราได้ระบายสิ่งที่เราไม่สบายใจออกมา เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ EP นี้อาจจะยาวนานนิดนึงนะ แต่ผมอยากจะเรียกว่านำเสนอเรื่องราวแล้วก็สื่อประเด็นที่ผมมองว่าเป็นปัญหาในสังคมนะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเจอเนาะงั้นผมเชื่อว่าทุกทางออกมีปัญหา <laughs> ทุกปัญหานะครับมีทางออกเสมอนะครับขอแค่เราเนี่ยเชื่อมั่น ว่าเราออกมาได้ เรียกได้ว่าน่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับ EP ที่ 32 นี้นะครับจริงๆยังสามารถครอบคลุมเนื้อหาได้อีกมากมายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนี่ก็ 15-16 นาทีแล้วเนาะเพราะฉะนั้นครับยังไงเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมที่คุณผู้ฟังอยากจะให้เจาะลึกลงไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาก็จะไปตอบคอมเมนต์ทุกคนนี่แหละแล้วก็ทำคลิปที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณผู้ฟังต้องการด้วย สำหรับวันนี้ครับขอบคุณที่ติดตามมารับฟัง PhilosophyUnveiled มาอย่างต่อเนื่องขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ